วันนี้นะครับเรามาชิมตี๋เย็นตาโฟกำลังมาแรงในช่วงนี้ เดี๋ยวมาดูกันมาจากจันทบุรีเป็นยังไงไป สั่งมาแล้วนะครับ วันนี้เราก็มีเย็นตาโฟแห้งนะครับ แล้วก็เล้งเนื้อจุกๆเลย แล้วก็ทะเลรวมลวกจิ้ม ดูดีนะครับ ดูดีตามคนอื่นเขามาเห็นเขามาอยากมากินบ้างชอบอยู่แล้วด้วย มาครับ ลุย ความสดดีมาก หวานดูดิ มันหลุดมาอย่างนี้เลยนะ เนื้อเลยอ่ะ เปื่อยในปากเลย ดีต้องชิมอันนี้เขาโด่งดัง น้ำจิ้มเขาอร่อยดีนะเปรี้ยวๆเค็มๆอร่อยมากไปให้สุดตบท้าย กะทิฉ่ำๆเรียบร้อยไปแล้วนะครับตี๋เย็นตาโฟ ราคาความคุ้มค่าดีครับ รสชาติอาหารดี ความสดของทะเลดี คุณภาพดีครับ โอเค แล้วมาดูกันว่าร้านหน้าเราไปไหน